ภาพบรรยากาศแห่งความรัก ความกตัญญู และความมุ่งมั่นศรัทธาของบรรดาพุทธบุตรน้อย ภาพคณะสาธุชน ผู้ร่วมส่งเสริมและอนุโมทนาบุญไปกับยุวชนผู้เข้าสู่การบรรพชา เรื่องราวการเรียนรู้ของเหล่าสามเณรในตลอด 4 สัปดาห์ และพลังศรัทธาของญาติธรรมที่เกิดขึ้นในโครงการมาเป็นเวลานับ 10 ปี นี่คือห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกของโลก โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ซึ่งดำเนินต่อเนื่องสู่ปีที่ 10 คุณค่าแห่งความดีที่จะดำเนินสืบต่อไป 1 ทศวรรษแห่งความดี 10 ปีแห่งความยั่งยืน โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ได้ถูกริเริ่มจากแนวความคิดของคุณสุภชัย เจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหาร บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด และประธานกรรมการ บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ที่มุ่งเผยแผ่หลักธรรมคำสอน และคุณธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนาให้กับยุวชน ผ่านการบรรพชาสามเณรเป็นเวลา 4 สัปดาห์ วิถีชีวิตของเหล่าสามเณรในการฝึกหัดปฏิบัติธรรม ได้ถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์มที่เข้าถึงผู้คนในนานาประเทศ เพื่อให้ผู้ชมได้เรียนรู้ธรรมะไปพร้อมกับเหล่าสามเณร สถานที่ดำเนินโครงการเริ่มต้นจากวัดในกรุงเทพมหานครที่ก่อตั้งจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก่อนจะสัญจรสู่จังหวัดเหนือสุดแดนสยาม จากนั้นย้ายสู่พุทธบุรีมณฑลในภาคกลาง แล้วเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งโพธิญาณบนที่ราบสูงอีสาน ก่อนจะสัญจรอีกครั้งไปยังสวนป่าแห่งความหลุดพ้นที่ภาคใต้ และย้ายสู่พระอารามแห่งพุทธศรัทธา 700 ปี ที่เมืองมรดกโลกแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เนื้อหารายการส่วนหนึ่งนำไปออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ในประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตยศรีลังกา จากการประสานงานผ่านสถานเอกอัครราชทูตศรีลังกาประจำประเทศไทย รวมทั้งเนื้อหาส่วนหนึ่งถูกนำไปออกอากาศผ่านช่องทางออนไลน์ของวัดอมราวดี ประเทศอังกฤษ หนึ่งในวัดสาขาของวัดหนองป่าพงหนึ่งทศวรรษของการเป็นสื่อกลางเผยแผ่หลักธรรมคำสอนในหลากรูปแบบ สู่สายตาผู้ชมใน 193 ประเทศทั่วโลก หลักธรรมที่นำเสนอผ่านห้องเรียนถ่ายทอดสดกว่า 4,000 กิจกรรม โอวาทธรรมจากพระครูบาอาจารย์ ทั้งชาวไทยและต่างชาติกว่า 10,000 เนื้อหา ซึ่งทั้งหมดได้รวบไว้ในแพลตฟอร์ม True ID มีจำนวนผู้เข้าถึงกว่า 55 ล้านวิว และมีผู้ติดตามกว่า 3 ล้านคน ส่วนในแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เข้าถึงจำนวนผู้ชมกว่า 200 ล้านวิว สถาบันองค์กรมากมาย ทั้งภายในและนานาประเทศ ได้ร่วมยืนยันในคุณค่าของโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ผ่านการมอบรางวัลในแง่มุมต่างๆ มาแล้วกว่า 40 รางวัล ควบคู่คุณค่าแห่งการสืบทอดพุทธศาสนา โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ยังได้สร้างถาวรวัตถุ อุทิศถวายแด่บวรพุทธศาสนา ในสถานที่ดำเนินโครงการ เพื่อส่งเสริมรากฐานการเรียนรู้พุทธศาสนาให้ยั่งยืนในสังคม ตลอดระยะเวลาของโครงการมียุวชนจากทั่วประเทศ หรือแม้แต่ต่างประเทศ สนใจเข้าร่วมสมัครกว่า 50,000 คน ในจำนวนนี้ได้บรรพชาในโครงการไปแล้ว 118 คน และได้เติบโตเป็นต้นกล้าปัญญาธรรม เป็นเยาวชนต้นแบบ สร้างคุณประโยชน์แก่ผู้คนรอบข้าง ส่งต่อเมล็ดพันธุ์ปัญญาธรรม ปลูกความดีสู่จิตสำนึกของผู้คนในวงกว้าง สู่พุทธศักราช 2567 บรรจบครบรอบหนึ่งทศวรรษแห่งความดี สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 10 การดำเนินโครงการในครั้งนี้ เป็นการจัดบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ หรือ 72 พรรษา โดยโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานผ้าไตร ถวายแด่พระอุปัชฌาย์ เปิดประตูสู่ห้องเรียนธรรมะแห่งใหม่ ณ สถานปฏิบัติธรรม ทวีธรรม หรือไร่แสงงาม พุทธสถานที่ถูกสร้างขึ้นจากศรัทธาธรรม โดยมูลนิธิธนินเทวีเจรวนนท์ร่วมกับมูลนิธิปลูกปัญญา โดยเหล่าสามเณรจะใช้เป็นสถานที่บรรพชาและศึกษาปฏิบัติธรรมในตลอด 4 สัปดาห์ บนพื้นที่ธรรมชาติสงบเงียบ ท่ามกลางภูเขารายล้อม อันเป็นบรรยากาศที่เอื้อต่อการเจริญสติภาวนา เพื่อเข้าถึงพุทธปัญญาธรรม
คือคำว่าทวีธรรมก็คือว่าทำไงให้คนที่มีโอกาสสะสม ธรรมเพิ่มพูนมากขึ้นไปเรื่อยๆก็นี้เป็นหลักของชื่อแต่ว่าเราก็ใช้คำสะกดที่บังเอิญว่าอยากจะให้คล้องจองกับชื่อคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยใส่ทอธงซึ่งแทนชื่อคุณพ่อด้วยว่าธนินนะ ส่วนคุณแม่ชื่อเทวี มาประกอบกลายเป็นทวีธรรมแต่ความหมายก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นการเพิ่มพูนด้วยหลักธรรม ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นนี่ก็เพื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่น้องทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือมันเป็นการแสดงถึง ความกตัญญู นะครับให้กับ คุณพ่อกับคุณแม่ คุณแม่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการที่จะมาสร้างสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็คุณพ่อก็เดินอยู่บนศีลบนธรรมแล้วก็ส่งเสริมพุทธศาสนามาตลอดตั้งแต่เราเริ่มสร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมทวีธรรมเนี่ยนะครับผมก็แอบคิดในใจมาโดยตลอดว่า คงมีส่วน นะครับในการช่วยโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม มีสถานที่ที่ สงบอยู่ในธรรมชาติให้กับเหล่าสามเณรได้มามีโอกาสฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้เพราะคงไม่มีอะไรที่มีค่าไปกว่า ความรู้นะครับควบคู่ไปกับ คุณธรรมหรือว่าพระธรรม ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
พระราชภาวนาวชิรญาณหรือหลวงพ่อสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดมเหยงได้เมตตากรุณาเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ใหญ่ผู้อบรมดูแลสามเณร การเดินทางครั้งใหม่ของยุวชนทั้ง 12 คนเพื่อเรียนรู้หลักธรรมตามรอยทศบารมีหลักคุณธรรมความดี10 ประการที่พระพุทธเจ้าทรงเพียรบำเพ็ญจนบรรลุเป็นพระบารมีอันสูงสุด เหล่าสามเณรพึงน้อมศึกษาปฏิบัติสร้างบารมีเพื่อเป็นกุศลปัจจัยในหนึ่งทศวรรษแห่งความดี10 ปีแห่งความยั่งยืน สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 10